สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาทำอาหารเครื่องเคียงเอาไว้ทานนะคะ วันนี้จะมาผัดปลาซิวแห้งทะเลค่ะ แล้วก็จะมาเผามันเทศด้วยหม้อไร้น้ำมันนะคะ ซึ่งเป็นหม้ออเนกประสงค์ค่ะ ช่วงนี้อากาศหนาวมากๆนะคะ ออกไปข้างนอกไม่ได้ ก็นึกอยากจะทานอะไรอุ่นๆร้อนๆนะคะ ก็เลยทำทานเองที่บ้านค่ะ เวลาผัดเราจะไปใช้ไฟแรงนะคะ ใช้ไฟอ่อนๆค่ะ หลังจากนั้นก็ปรุงรสด้วยน้ำตาลค่ะ จะออกหวานหน่อยนะคะ เค็มนิด เค็มนี่ก็ ปกติแล้วมันก็เค็มอยู่แล้วนะคะ เป็นปลาทะเลค่ะ เราแค่ใส่ซอสแค่ครึ่งช้อนก็พอค่ะ จากนั้นก็บรรจุใส่ภาชนะเอาไว้ทานเป็นอาหารเครื่องเคียง ทานกับอะไรก็อร่อยนะคะ ในช่วงหน้าหนาว แต่วันนี้ก็พิเศษอีกอันนึงค่ะ อากาศหนาวมากข้างนอกก็อยากจะทานมันเทศเผานะคะ แต่ว่าเราไม่มีเตาถ่านค่ะ แต่ก็จะใช้หม้อไฟฟ้าเป็นหม้อเตาอบไร้น้ำมันนะคะ ใช้ได้อเนกประสงค์มากเลยค่ะ เมื่อล้างเสร็จแล้วเราก็จะนำมาหั่นเป็นท่อนบางๆนะคะ เพื่อต้องการให้มันสุกเร็วค่ะ มันเทศเกาหลีสามารถทานดิบได้นะคะ ทานดิบนี่ก็ออกหวานนะคะ กรอบด้วย ทานแทนผลไม้ได้เลยค่ะ นอกจากนี้ยังมีประโยชน์ช่วยป้องกันโรคท้องผูกได้ด้วยนะคะ ช่วงอากาศหนาวๆ นึกถึงบรรยากาศที่บ้านเราเนาะ เอามันเทศมาเผาไฟหมกแล้วก็ทานรู้สึกว่ามันอร่อยมากๆ แต่วันนี้ก็เลยจะมาอบใส่เครื่องอบไร้น้ำมันนะคะ ก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ คนเกาหลีเขานิยมนำเอามาทานกับกิมจินะคะ กิมจิกับ มันเทศสุกนี่ก็อร่อยไปอีกแบบค่ะ แต่เด็กๆเขาก็ชอบกันนะคะ ค่ะ ช่วงนี้ในเกาหลีก็คืออากาศหนาวจัดของเขานะคะ ก็จะหนาวติดลบกันทุกวันเลยนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมและให้กำลังใจค่ะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ